สวัสดีครับพบกันในรายการ ชมรมสหวิทยาโหรา ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ ท่านอาจารย์โอก็กำกับอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะ กดแชร์ออกไปเซ่อืมนะ อย่าลืมเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถาม ดูที่คำว่าสดเซ่เออ นะจะถามอะไรก็ให้ดูที่คำว่าสด นะถ้ายังมีคำว่าสดแปลว่าเรายังอยู่ นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
กำลังแชร์เข้ากลุ่มเสียงวิญญาณสัมผัสที่หก
เร็ว เร็วได้แชร์ออกไปเออ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เร็วเออเร่งเครื่องออกไป ไม่มีผู้แชร์นะผมขอผู้แชร์ กดแชร์นะครับเป็นมารยาทกลาง อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้นะทำให้ดูว่าสองทีมีคนแชร์จริงมาแล้ว เอาละลุงพรุ่งนี้ ดวงโสดนานไหมผมดูแค่สามวันนี้ก็มีคนเข้ามาให้เลือกเรื่อยๆแต่อยู่ที่ว่าเราจะตัดสินใจไหมนะที่จะเลือกไหม นะเอาละนะสำหรับลุงนะ แม่มสามสองความรักช่วงนี้ค่ะคุณบอกมาด้วยคุณเป็นชู้เป็นแฟนแอบไปไปมามาบอกสถานะด้วยนะคุณแหม่มนะ
โอนแบบ
หนึ่งอายุยี่สิบเก้าวันจันทร์นี้จะถูกหวย หวยไหมครับอ่ะเดี๋ยวดูให้ไพ่มาบอกว่ายังไม่ถูกอ่ะพูดตรงๆนะคุณหนึ่งนะแชร์แล้วอ้อมแฟนจะเคลียร์ปัญหากับเราไหมออม
ออม
อ่าแฟนจะเคลียร์ปัญหากับเราไหมยังไม่เคลียร์ครับเป็นเพียงความฝันเอาโสดนะ นะ ว่ากันไปตามจริงบอกสถานะด้วยนะโสด ใครบอกว่าจะมีคนมีครอบครัวแอบมาหาเรา ถึงคบกับใครตอนนี้ก็ไม่มีใครที่จะเปิดเผยหน้าตากับเรานะ แม่มสามสองความรักนะถ้าคุณมีคนคบระวังคนมีครอบครัวแล้วเข้ามานะ
เนมเนม
นะ นะ อะไรนะ
ชื่อเนมสามสิบสองค่ะ
ชื่อเนมเหรอเออเนม สามสองระวังคนมีครอบครัวเข้ามาเยี่ยมมาเยือนนะ นะ ชอบนักนะคนมีคนมีครอบครัวเข้ามาระวังนะดูให้ดีด้วยระวังกลายเป็นชู้ไพ่มันบอกว่าไพ่มันไพ่มันเหมือนเตือนมาให้ระวังกลายเป็นชู้ กดแชร์ออกไปเซ่ เร็วนะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น ส้มยี่สิบเก้าพี่เขาคิดถึงเราบ้างไหม อ่ะส้มยี่สิบเก้าเมื่อตอบไปแล้วนี่ เขาก็คิดถึงอะนะมีอะไรก็ไปคุยกับเขาเด็กแล้วคุณส้ม แชร์แล้วแชมป์สิบเก้าความรักโสด จะมีคนระวังนะจะมีคนเข้ามานะ อ่า ก็ตอบไปแล้วเขาคิดถึงเรานะตอบไปแล้วนะ ชื่ออะไรส้มนะตอบให้ไปแล้ว กดแชร์ออกไปเซ่
แต่ว่าเขายังไม่ได้แชร์เลยนะส้ม
เร็ว เออเนี่ยไงนี่มาเขามาสองรอบแชร์แชร์แล้วก็ตอบให้แล้วไง
ไม่ส้มยี่สิบเก้าพี่เขาคิดถึงเราไหมไม่มีแชร์
เออตอบไปแล้วไงตอนนี้ต่อไปเป็นเทพเป็นสุด
พี่เขาคิดถึงเรา
เขาคิดถึงเขาอยากให้เป็นชู้ไพ่ซุดนี่คือไพ่เจ้าชู้นะ ซุดนี่เอาพี่สาวตัวเองเป็นเมียนะทำเป็นเล่นไปนะ <laughs> กดแชร์ออกไปเซ่
คือซุดเนี่ยเขาจะมองผู้หญิงเป็นบริวาร
ใช่ซุดเนี่ยเขาจะมองผู้หญิงเป็นบริวารนะ อยู่เป็นชุดสะสมนะแล้วราวเนี้ยไพ่มันว่าอย่างนี้นะ นะคุณส้มนะไพ่ว่างั้นนะ ซุดอะถ้าคุณเรียนรู้ความหมายคุณจะรู้ว่าจริงๆเขาจะมองผู้หญิงเป็นบริวารเป็นเด็กเก็บเด็กซ่อนเด็กแอบนะ กดแชร์ออกไปซิ เร็ว เร็วเซ่เนี่ยเออนะ กดแชร์ออกไปเวลาก็มีไม่มากนะเนี่ยนี่มีผ่ามาห้านาทีแล้วนะ เดี๋ยวเสียเวลานะ กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ ดาวยี่สิบแปดแฟนเป็นเป็นคนนิ่งๆเขามองเราเป็นคนยังไงอะว่าตามหน้าไพ่คุยได้ทุกเรื่อง คือแฟนเนี่ยเขาอะจริงใจกับเรานะแต่เขาเขาเขาก็มองว่าเออมีอะไรก็ไปคุยกับเขาได้เลยไม่มีปัญหา เขามองเราเป็นคนยังไงมองเราอะเหรอมีอะไรก็ไปคุยเขาได้นะทุกเรื่อง ก็เป็นผัวเมียแล้วอะนะเป็นแฟนอะนะ เจ้าก็เข้าไปคุยกับเขาสิดาวนะ กลัวอะไรเขานักหนาเรามาอยู่ด้วยกันนะก็คุยไปสินะ กดแชร์ออกไป เร็ว เร็วแซ่แน่ บอกให้แชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เวลามีไม่มาก นะ เวลามีไม่มากนะเดี๋ยวโฆษณาก่อน นะ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่ง ห้า นะตามนี้ครับนะติดต่อดูดวงส่วนตัวด้านหลังไมค์นะตามนี้นะ ดูที่คำว่าสดนะครับนะผมอยู่ตอนที่มีคำว่าสดเท่านั้น และผมครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก นะก็เข้ามากันได้นะเวลานี้ ถ้าดูที่คำว่าสดถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลผมยังอยู่นะนะแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วก็ช่วยไม่ได้นะถือว่าออกแล้ว กดแชร์กันออกไป เร็วเออ เร็วเซ่อืม นะ เร็วนะเออนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เร็วเซ่ นะเข้ามากันได้นะ กดแชร์ออกไปแซ่ เร็วอืม เร็วแค่นะเออนะ เร็วเซ่ อืม เวลาก็มีน้อย มีไม่มากไอคนจะถามก็ไม่พิมพ์นะเข้ามาก็มีหลายสิบลูกตาแล้วเข้ามาก็ไม่ค่อยอยากจะพิมพ์ไม่รู้เป็นอะไรกันกลัวอะไรกัน นะ เร็วเซ่กดแชร์เข้ามา กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้วก็ตามมาด้วยชื่อแบรนด์ นะแล้วตามด้วยคำถาม เร็วเซ่เออ หลิว พี่ เล่เขาจะตัดเราจริงๆหรือแค่ ลองหายไป คือเป็นคำถามมันสองคำถามอะนะ คุณคุณตั้งคำถามขึ้นมาใหม่ดีกว่าพี่เขาที่เขาลองใจเราหรือเปล่าเอออย่างเงี้ยผมจะตอบให้นะ นะ
เอาไม่พอ
ให้ได้แค่ข้อเดียวแต่ไอ้ไอ้ตัดนะผมไม่ดูนะ อืม
ก็ต้องตอบได้แค่ลองหายไปหรือเปล่า
เดี๋ยวดูให้นะว่าเขาลองหายไปหรือเปล่านะ ไพ่บอกช่วงนี้เขาไม่สบาย นะ ช่วงนี้เขาไม่สบายเอาพูดตรงๆเลย ที่เขาหายไปตอนนี้เขาไม่สบายไพ่ว่างั้นนะ นะเขาไม่สบายสีดาบอ่ะนะเขานิ่งๆเฉยๆช่วงเนี้ยนะ นะเขาไม่สบายเฉย กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เร็ว เขาไม่สบาย นะเป็นไข้ นะ ก็เลยหายไปช่วงเนี้ยนะ กดแชร์ออกไปเซ่ ดูแค่สามวันนะเขาไม่สบายช่วงเนี้ยนะเครียด เร็วนะเออนะ บอกให้กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เร็วเซ่คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เร็วเออนะ นะอะไรเร็ว เร็วเซ่เออยังยังเงียบอีก สวัสดีครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ผมบอกแล้วนะให้กดแชร์นะครับใครไม่กดแชร์ถือสละสิทธิ์ไปเองนะครับนะ นะ กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
อาย อายไม่แชร์
ก็ไม่แชร์ไงไม่แชร์จะไปตอบทำไมอ่ะ
บอกเขาบอก
นะ คุณอายต้องแชร์แซ่เออ ไหนดูดินนยี่สิบเอ็ด
นน นนก็ไม่ได้แชร์
ไม่แชร์อีกนะไม่มีแชร์ใครที่ไม่มีแชร์ผมถือสละสิทธิ์นะครับทั้งอายทั้งนนนะสละสิทธิ์กันไปเอง
ยกบอก
นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามบอกให้กดแชร์แชร์จนมีคนเป็นรูปคนน่ะอยู่ด้านหลังอ่ะนะแล้วมีลูกศรน่ะแชร์ออกไปอ่ะนะถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือสละสิทธิ์ไปเองนะครับนะ แค่แชร์ยังลำบากเลยนะโลกนี้มันอยู่ลำบากเหลือเกินนะเออว่ากันไป นะแค่แชร์ยังลำบากเลยนะโชคนี้ โลกนี้อยู่ลำบากเหลือเกินเอานะแชร์แล้วแล้วยังไง ถามอะไรมาอายพบคนอิสลามเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวดูให้นะ สบายสบายครับ ระวังโดนซูนัดนะครับนะ นะ นะระวัง นะระวังระวังโดนซูนัด ก็ดีอ่ะไพ่มันดีอ่ะนะ เขาไม่ได้บังคับอะไรเราอ่ะสบายสบายอ่ะนะ นะเอามา อายนะมาไอ้นี่ใครชื่ออะไร แชร์แล้วนะสวัสดีครับคบโอนอิสลามเออนะ สบายสบายไม่มีปัญหาอะไร ชื่ออะไรก็ไม่บอกด้วยนะเนี่ยเออนะ ส่วนคุณนนท์นี่ไม่มีผู้แชร์ ก็ไม่แชร์นะไม่แชร์ก็ไม่ไม่แชร์ถือนับสละสิทธิ์ไปเดี๋ยวผมก็ไปละนะ เวลาหมดก็ไปละ นะ นะใครจะดูก็แชร์กันนะกันครับนะ แต่แชร์ลำบากนะ หลิวแฟนที่คบอยู่ซื่อสัตย์อยู่ไหมครับผมดูให้คุณไปแล้วนี่ ไพ่ออกมาดีอ่ะคุณคุณหลิวคุณจะคุณจะมาถามอะไรผมสองสามคำถาม ก็ผมก็ตอบให้ไปแล้วเนี่ยเอาแชร์แล้วคุณหลิวเหรอ อ๋อสวัสดีเฉยคุณหลิว แชร์แล้วครับหลิวยี่สิบสองแฟนที่คบอยู่ซื่อสัตย์กับเราไหม ไพ่บอกว่า นิสัยเขายังเหมือนเด็กครับยังไม่มีความมั่นคงอะไรนะนนท์ แฟน ชื่อเจมจะได้กลับมาคบกันไหม ผมดูแค่สามวันนี้ครับนะ ก็ถามว่าจะได้กลับมาไหมก็มันอยู่ที่ตัวคุณน่ะ ไพ่บอกว่าคุณต้องไปคุยกับเขาก่อนน่ะ จะได้คบหรือไม่ได้คบภายในสามวันนี้ผมดูแค่รายสามวันนะถ้าจะได้คบหรือไม่ได้คบมันอยู่ที่ตัวคุณหมดเลยว่าคุณจะไปคุยกับเขาเองไหมไพ่มันบอกงั้นนะ เขารอคุณอยู่ นะคุณจะได้คบหรือไม่ได้คบมันอยู่ที่ตัวคุณหมดเลยเอาพูดตรงๆเลยนะ หรือแฟนที่คบอยู่ซื่อสัตย์กับผมไหม ผมก็บอกว่ามันไพ่มันดีนะมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรอ่ะแต่วันนิสัยเขาเหมือนเด็กอ่ะ นะ คือมันเหมือนกับว่าคุณต้องคุยกับเขาอ่ะนะตกลงกันนะคุณหลิวนะ นะถามว่าจะเอาแบบว่าจะถามว่าซื่อสัตย์ไหมผมก็ตอบได้แค่ว่านิสัยเขายังเหมือนเด็ก ยังไม่มีความมั่นคงพูดตรงๆเลย นะคุณหลิวยี่สิบสอง นะคุณก็ไปลองไปคุยกับเขาดูก่อนนะกดแชร์ออกไปแซ่ เล่นะเวลาก็หมดละ เดี๋ยวไปเจอกันในรายการยิปซีโอสิริกร นะดูที่คำว่าสดด้วยนะถ้าไม่มีคำว่าสดแปลไม่ได้อยู่แล้ว นะเดี๋ยวไปเจอกันนะในคลิปต่อไปไปแล้วครับสวัสดีครับ